สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบสบอยนะครับจากช่องแมงกะบี้ฟิล์มนะครับตอนนี้แมงกะบี้ฟิล์มอยู่ที่วัดพังตุนะครับอำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรี
นาฬิการ่วมพิธีทำบุญครบรอบ สิบหกปี
น้องต้นข้าวจะได้ร้องเพลงกับพี่แจ็คธนพล
อุทิศส่วนกุศล ให้คุณพ่อสงคุณแม่จำปาดำอีหนูนี
คนแบกรักนะครับในค่ำคืนนี้เดี๋ยวผม
รวมถึงบรรพบุรุษของตระกูลอีหนูนี
จะถ่ายหน้างาน เอฟ ซี ได้รับชมกันนะครับเชิญรับชมครับผม
โรงงานเจ้าภาพ คุณธีรศักดิ์อีหนูนี
ไปครับทุกคนครับ เดี๋ยวจะพา เอฟ ซี นะครับรับชมบรรยากาศหน้างาน สดๆเลยนะครับมาครับ ข้างหน้าก็เป็นมัจฉาปลาตักนะฮะ
และฟังเทศมหาชาติโดยพระอาจารย์ราชันอริโย
มีต้นตาลนะฮะ วัดก็ค่อนข้างกว้างนะ นะครับ ค่อนข้างกว้างนะฮะ
พร้อมด้วยทศพลหิมพานต์
นี่คือจุดหน้าวัดนะครับ จุดหน้าวัดนะทุกคนนะครับ
น้องผักบุ้งหิมพานต์
นี่นะครับทุกคน สิบเก้าถึงยี่สิบสองตุลาคม รับชมภาพยนตร์วัดพังตุนะครับผม
ทำไม
นี่ครับ เป็นบรรยากาศนะครับ
อย่าลืมวันพุธที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมนี้ขอเชิญร่วมงานบุญเทศมหาชาติณวัดพังตรุตำบลพังตรุอำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรี
นะครับทุกคน อันนี้คือทางด้านนอกก็มีเสื้อผ้าขายด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะพา เอฟ ซี เข้าไปดูทางหน้าๆเลยนะฮะแต่ต้นตาลเยอะมาก มีต้นตาลเยอะครับ เห็นไหมครับเขาเปิดเพลงน้องต้นข้าวอยู่นะครับ อุ๊ยกำลังดีครับตัวนี้นะครับ
ขอเชิญร่วม
เอาละครับทุกคนครับตอนนี้เราอยู่หน้าวัดพังตุนะครับทุกคน ก็มีป้ายนะครับนะฮะ ป้ายหน้าวัดอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะพา
วันอาทิตย์ที่สิบเก้าตุลาคม
เอฟ ซี ไปดูป้ายหน้าวัดกัน
สองพันห้าร้อยหกสิบแปดทอดกฐินสามัคคี
นะครับ
เวลาเก้านาฬิกาเก้านาที
นี่นะครับ
พระมหาธวัชชัยกัลยาโน ปทเก้า เจ้าคณะอำเภอพนมทวน
งานฉลองกฐินสามัคคีวัดพังตุ
เจ้าอาวาสวัดพังตุประธานฝ่ายสงฆ์คุณฉลองรัตน์คุณวงเดือนยะอนันต์ประธานฝ่ายฆราวาสเจ้าภาพจัดหาวงดนตรีโฟร์เอสคอมโบ
อำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรีสิบแปดตุลาคมนี้นะครับ พี่แจ็คธนพล
คุณต้อมและคุณตุ๊ก
นะครับ
เจ้าภาพจัดหานักร้องรับเชิญ
น้องต้นข้าวสุปิยา
น้องต้นข้าวเปิดจองร้านค้า วันที่ สิบตุลาคม
นะครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
นี่นะทุกคน
ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาเป็นต้นไป อย่าลืมวันเสาร์ที่สิบแปดและอาทิตย์ที่สิบเก้าตุลาคมนี้ขอเชิญร่วมงานฉลองกฐินสามัคคี
อ่ะ นี่คือป้ายหน้าวัดนะครับทุกคน และนี่คือบริเวณวัดจ้ะ นะครับไป
ณวัดพังตุตำบลพังตุ
เดี๋ยวพาเข้าไป
อำเภอพนมทวน
นี่ข้างนอกนะครับรองเท้ามีรองเท้าขาย
จังหวัดกาญจนบุรี
นี่ครับทุกคน แล้วก็มีเสื้อผ้านะครับ มีของขายเยอะครับผม ครั้งแรกเลยที่มาวัดพังตุไม่เคยมานะ ไม่เคยมา เอาแล้วครับทุกคน วัดแน่นแน่ๆนะครับ นะ วัดแน่นแน่ๆเลย นี่ครับทุกคน โอ้ น่ากินจังเลย นี่ครับทุกคนครับ บริเวณในวัดนะครับ ข้าวหลามจ้าข้าวหลาม นี่ครับข้าวหลามนะฮะ โอ้ หอม หอมเลย
ขอเชิญร่วมงานฉลองกฐินสามัคคีณวัดพังตรุตำบลพังตรุอำเภอพนมทวน จังหวัดกาญจนบุรี วันเสาร์ที่ สิบแปด ตุลาคม
อันนี้กวนอะไรครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบแปดพบกับการแสดงรำวงย้อนยุคของศิลปินนักร้องมากมายจากวง
กวนอะไรเอ่ยกะละแม กะละแม โอ้นี่คือกะละแมทุกคน
โฟร์ เอส Combo ชุดใหญ่นำโดยแจ็คธนพล
นี่กะละแมกะละแม เอาไว้ ยอดเลย เออ หอมหอม อ่ะ เดี๋ยวพา เอฟ ซี ดูทั่วๆนะครับ ร้านค้าเยอะอยู่
และศิลปินรับเชิญน้องต้นข้าว
นะครับ นี่ครับ ไส้กรอกนะฮะ หอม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  นี่ ร้านไก่นะครับ
วันอาทิตย์ที่ สิบเก้าตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดทอดกฐินสามัคคี
ผัดไทยนะครับ
เวลา เก้านาฬิกาเก้านาที
อันนี้อะไร อ๋อ ไข่เต่า
พระมหาธวัชชัยกัลยาโน
โอ้นะครับ ขนมไข่เต่าทุกคน
ปทเก้าเจ้าคณะอำเภอพนมทวน
นะครับ
เจ้าอาวาสวัดพังตรุประธานฝ่ายสงฆ์
นี่นะครับทุกคนเดินทั่วๆนะครับ เดี๋ยวจะพาไปที่หน้าเวทีนะฮะ
บุญส่ง และอาณาประธานฝ่ายฆราวาสธรรมจัดหาวงดนตรี
ร้านขนมนะฮะ มีหลายอย่างเลย นะครับ
โฟร์ เอส Combo คุณต้อมและคุณ
ร้านน้ำนะครับ
เจ้าภาพจัดหานักร้องรับเชิญ้
โอ อันนี้อะไรเบอร์เกอร์
น้องต้นข้าวเปิดโชว์ร้านค้าวันที่สิบตุลาคม
ป๊าดเบอร์เกอร์ใหญ่มาก
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
นะครับ เบอร์เกอร์ไก่แล้วป่ะเนี่ย
ตั้งแต่เวลาเก้านาฬิกาเป็นต้น
ก็หมูไก่ปลา
อะไรนะคุณแม่
ไป อย่าลืม
มีหมูไก่ปลา
วันเสาร์ที่สิบแปดและอาทิตย์ที่สิบเก้า
เบอร์เกอร์หมูไก่ปลา
สเต็กก็มีนะคะ
ตุลาคมนี้
ตอนเย็นมีสเต็ก
ขอเชิญร่วมงาน
อันนี้ใช่
ค่ะ
ฉลองกฐินสามัคคี
ไข่ปลาหมึกไหม
จ้ะ
อ่าไข่ปลาหมึกมีด้วย
ณวัดพังตรุตำบลพังตรุอำเภอ
ร้อนๆเล ย
ร้อนๆเลย
พนมทวน
เอาละโหคืนนี้เดี๋ยวมาดูกัน
จังหวัดกาญจนบุรี
มียำด้วยนะคะกลางคืน
ครับผม โอ้ย เอาของหวานก็มา
จ้า
ของหวานก็มานะฮะ
สิบบาทเท่านั้น
โอ้ สิบบาทเอง
จ้า
ชิ้นละสิบบาททุกคน
สิบบาท
ไม่แพงครับ ใครอยากกินขนมชิ้นละสิบบาทจ้ะ มาเที่ยวงานกันเยอะๆเด้อ
นี่แบบนี้ห้าบาท แบบนี้ห้าบาท
อ่า โอเค อันนี้ห้าบาท
ห้าบาท
ปลาไร้ก้าง
ใช่
อ้าว มันคือปลาเหรอครับ
ค่ะ มันคือปลา
มันคือปลา เออ อะไรนะ อะไรเนี่ย เอฟ ซี แมงนี่วะ เฮ้ย เอฟ ซี แมงเว้ย
ครับขอความร่วมมือนะครับทุกท่านรถ
เอ
ไซค์นะครับรถเครื่องนะครับและรถยนต์นะครับ
เอา
ที่อยู่บริเวณด้านหน้าทั้งหมดนะครับช่วยขยับออกนะครับไปจอดด้านนอกด้วยนะครับ
โอเค <laughs>
ในส่วนเรื่องคณะแม่ค้านะครับลงของเสร็จแล้วนะครับนำรถไปจอดนะครับด้านหลังวัดได้เลยนะครับ
ข้างหน้ามีรูปปั้นยักษ์แต่ว่ายังยังไม่เสร็จนะ แต่ว่าสวยครับ น่าจะเป็นท้าวเวสมั้งยังยังไม่เสร็จนะครับ ซ้ายขวายังไม่เสร็จนะฮะ นี่นะครับ ยังไม่เสร็จแต่ว่าสวยอยู่ โทษนะครับ นี่ครับ ยังไม่เสร็จนะครับ
ร่วมงานฉลองกฐินสามัคคี
ก็วัดหนองพังตุนะ
ณวัด
เดี๋ยวให้ดู
ตำบลพังตรุอำเภอพนมทวน จังหวัดกาญจนบุรีวันเสาร์ที่
เราอยู่หน้าวัดนะครับ
สิบแปด ตุลาคม
อย่าเพิ่งเลี้ยวเด้อ
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
โอเค
พบกับการแสดงรำวงย้อนยุคของศิลปินนักร้องมากมายจากวง
นี่นะครับ วัดหนองพังตุไม่ใช่หนองนะ วัดพังตุนะทุกคน วัดพังตุเฉยๆ
แจ็คธนพล
นะครับ อ่ะ ขี่เข้ามาครับผม โอเค อ่ะ เดี๋ยวพาไปหน้าเวทีเลย นะครับผม แบ่งเบา
น้องต้นข้าว
คือ ตายแล้ว เพลงนี้หวานมากเลยทุกคน ครับ สวัสดีครับ <laughs> เอ้ย
วันอาทิตย์ที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทอดกฐินสามัคคี เวลา เก้านาฬิกาเก้านาที พระมหาธวัชชัยกัลยาโน ปทเก้า เจ้าคณะอำเภอพนมทวน เจ้าอาวาสวัดพังตุ
ตรงนี้ม
ปีระธานฝ่ายสงฆ์คุณฉลองรัตน์คุณวงเดือนยะอนันต์ประธานฝ่ายฆราวาส
มีโกดเก่าด้วยนะนะครับ และนี่ก็คือร้านข้างหน้าจะถึงแล้วนะ
เจ้าภาพจัดหาวงดนตรี โฟร์ เอส Combo คุณต้อมและคุณตุ๊กเจ้าภาพจัดหานักร้องรับเชิญ
ของขายเยอะเลยนะของขายเยอะเลย
น้องต้นข้าว เปิดจองร้านค้าวันที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่เวลาเก้านาฬิกาเป็นต้นไป
แมลงทอด นะครับทุกคน
อย่าลืม วันเสาร์ที่ สิบแปด และอาทิตย์ที่ สิบเก้า ตุลาคมนี้ ขอเชิญร่วมงานฉลองกฐินสามัคคี
ร้านเยอะร้านเยอะสวัสดีครับ
ณ วัดพังตุตำบลพังตุ
อ๋อบางบางลี่นะ
อำเภอพนมทวน
โอเคหอยหอย
จังหวัดกาญจนบุรี
โอเค โหไก่เป็นตัว นะฮะ โรตีสายไหมนะครับ และนี่ก็คือเวที มาแล้วมาแล้ว ให้ผม รถผมอยู่นี่ โซนิกฉันอยู่นี่นะครับผมนะสวัสดีครับ
รถไปจอดไว้ได้ได้
ฮะ ยังไงเอ่ย
ว่ารถนะไปจอดข้างข้างหลวงก็ได้นะ
ได้จ้าได้จ้าเดี๋ยวผมครับเดี๋ยวขอไปจอด เดี๋ยวยังไม่เข้า มาดูร้านค้าก่อน มีอะไรบ้างแถวนี้ ข้าวมันไก่ ลูกชิ้น นะฮะลูกชิ้น เคฟนะฮะมีเคฟนะฮะ อ่ะมีเหล้าก็มีนะแล้วปั่น กล้วยทอด นะฮะ
นี่ยังไม่ได้ยังไม่ได้เลย
เลขอะไรมาแรง
เลขอะไรมาแรง แปดเก้าหมดแล้วนะ
เก้าเออเลขเบิ้ลเลยเหรอ เก้าเก้าเลยเหรอ
ก็ห้วยนี้นะห้วยมันออกเบิ้ลน่ะ
อ๋อเลขเก้าเก้ามาแรงเหรอ
ขอเชิญร่วมงานฉลองกฐินสามัคคีณวัดพังตรุตำบลพังตรุ
อ๋อ โอเคโอเค อันนี้ร้าน gift shop
อำเภอพนมทวน
นะฮะ gift shop นะฮะเออ
จังหวัดกาญจนบุรี วันเสาร์ที่ สิบแปด ตุลาคม
ร้าน
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ยำ
พบกับการแสดงรำวงย้อนยุคของศิลปินนักร้องมากมายจากวง
ร้านยำ มาล่า อันนี้ยังยังไม่หมด นะฮะ
โฟร์ เอส Combo ชุดใหญ่
ร้านยังเปิดไม่หมดทุกคน
นำโดย แจ็คธนพล
อันนี้ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือ
และศิลปินรับเชิญน้องต้นข้าว
ร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับก๋วยเตี๋ยวเตี๋ยวเรือนะทุกคนนะครับนี่
วันอาทิตย์ที่ สิบเก้า
อ่าก๋วยเตี๋ยวน่ากินนะทุกคนนะครับ
ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทอดกฐินสามัคคี
และนี่ก็คือ จุดที่เขากั้นเอาไว้นะครับเป็นเหล็กกั้นเอาไว้นะครับใครไม่ได้ซื้อบัตรก็
เวลา เก้านาฬิกาเก้านาที พระมหาธวัชชัยกัลยาโนโอทเก้าเจ้าคณะอำเภอพนมทวน
ยืนดูตรงนี้นะครับแต่ถ้าซื้อบัตรก็จะได้ดู
เจ้าอาวาสวัดพังตรุประธานฝ่ายสงฆ์คุณฉลองรัตน์คุณวงเวียนยะอนันต์ประธานฝ่ายฆราวาสเจ้าภาพจัดหาวงดนตรี
สวยๆงามๆนะครับทุกคน นะครับ โอ้เขาใส่เสื้อขาวกันเต็มเลย
โฟร์ เอส Combo คุณต้อมและคุณตุ๊กเจ้าภาพจัดหานักร้องรับ่เชิญน้องต้นข้าวเปิดจองร้านค้าวันที่
นี และเราก็มาตรงนี้
สิบ ตุลาคม
สวัสดีครับอันนี้กล่องอะไรอ่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาเป็นต้นไป
อ๋อกล่องใส่เงิน
อย่าลืมวันเสาร์ที่ สิบแปด และอาทิตย์ที่
<laughs> เออ
สิบเก้าตุลาคมนี้ขอเชิญร่วมงานฉลองกฐินสามัคคี
บาทเท่าไหร่
ณวัดพังตรุตำบลพังตรุอำเภอพนมทวน
มามามา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจ่ายเดี๋ยวจ่าย
จังหวัดกาญจนบุรี
โคโคมา ตรงไหนเอ่ย ใส่นี่เหรอ ครับผม ติดใช่ไหม มาผมติดร้อยเองเลยสาธุ ตรงไงตรงนี้นะ
เด่นๆเลยครับ
จึ๊ก
เลย
แหม
พี่ปั๊มเลยเฮ้ยเข้าอาบัตเลยฮะโอเค
เรียบร้อย นะฮะได้แล้วครับทุกคนได้แล้วครับ
ขอเชิญร่วมงานฉลองกฐินสามัคคี
ไป ไปเดี๋ยวพาเข้าไปข้างใน
ณวัดพังตรุตำบลพังตรุอำเภอพนมทวน
โอเค เดี๋ยวก่อนไป
จังหวัดกาญจนบุรี วันเสาร์ที่สิบแปดตุลาคม
ถ่ายครบก่อนนะครับมีใครอยู่บ้างนะฮะนี่นะครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พบกับการแสดงรำวงย้อนยุคของศิลปินนักร้องมากมายจากวงโฟร์เอส
นี่คือจุดด้านหน้านะครับ ไปแล้วครับผมจะไปข้างในแล้วไป
Combo ชุดใหญ่
เฮ
นำโดยแจ็คธนพล
้ ปะโท นี่ทางเข้านะจ๊ะ โอ้ซ้ายขวา
และศิลปินรับเชิญ
โอ้ยสนุกแน่นอนทุกคนหกสิบบาทเอง
น้องต้นข้าว
นะครับมาแล้วจ้ะ
วันอาทิตย์ที่ สิบเก้า ตุลาคม สอง
โอ้ นะครับ
สามัคคีเวลาเก้า
นี่โซนข้างหน้าเขาจองกันหมดแล้วนะครับ
ชัยกัลยาโน
อันนี้คือเชือกที่เขาจองกันหมดแล้ว ฮะ
ไฟแช็ก
ไฟเช็คไม่มีเลย <laughs> เขาจองกันหมดแล้ว
ประธานฝ่าย
เออ นะครับ
หาวงดนตรี โฟร์ เอส คอมโบ คุณต้อม
และนี่ก็คือเวที โฟร์ เอส Combo จ้า ทุกคน พี่แจ็ครออยู่นะทุกคนนะครับ
ตั้งแต่เวลา
วันนี้แหละ เวทีคนแบกรักนะครับ สุดยอดเลย
ที่สิบเก้าตุลาคมนี้
นะครับ อ่ะ
เชิญร่วมงาน
นี่ก็คือทั้งหมดนะครับทุกคนที่ เอฟ ซี ได้เห็นกัน แมงกะบี้จัดให้นะครับ
กาญจนบุรี
เมื่อกี้ก็ช่วยทำบุญไปร้อยหนึ่งเลยนะครับ ก็นะทำบุญทำบุญ นี่ครับเขาเขาจะเว้นช่องกลางเอาไว้นะครับ นะฮะเว้นช่องกลางเอาไว้นะครับ ใหญ่อยู่นะ ถ้าผมไปหน้าเวทีก็จะเป็นแบบนี้ ปั๊บ นี่นะครับ นี่นะครับทุกคน ว้าบคอยดูว่าเดี๋ยวหน้าเวทีคนเต็มอะนะฮะ เดี๋ยวก็เต็มนะครับ นี่นะทุกคน ใครอยู่ใกล้เชิญมาเที่ยวงาน วัดพังตุอำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ มาดูพี่แจ็คกับน้องต้นข้าวกันเยอะๆนะครับโหโอกาสแบบนี้มันหาไม่ได้เลยนะทุกคนนะนะครับ และเราจะได้เห็นบรรยากาศที่พี่แจ็คธนพลกับน้องต้นข้าว ได้ร้องเพลงคู่กันคนแบกรักนะครับโอ้ยพูดถึงแล้วอยากให้ให้ถึงเร็วๆจังเลยเนี่ย นี่ลำโพงครับทุกคนไอ้ยาโอเคเลยนี่ครับรำวงชาวบ้าน โฟร์ เอส Combo นะครับ
ฉลอง
นี่นะฮะ
สามัคคีณวัดพังตำบลพังตรุ
อ่า นี่นะครับ เป็นเวทีรำวงนะครับฮะกำลังไปใช่ไหมเขาไม่มีเต็นท์เหรอเผื่อฝนตกไม่รู้ครับ วัดดวงครับ ถ้าดวงน้องต้นข้าวแรงจริง ฝนอย่าตกนะฮะ แล้วก็เน็ตห้ามห้ามล่มด้วย ยิ่งยิ่งเป็นแบบเจ้าแม่เน็ตล่มอยู่นะครับ ไม่อยากให้ล่มทุกคนไม่อยากให้ล่มฮะอันนี้อัศจรรย์เหรอ
และศิลปินรับเชิญน้องต้นข้าว
แดดกำลังเปรี้ยๆแต่ก็แดดเย็นครับไม่ร้อนนะฮะไม่ร้อนนี่นะครับ
วันอาทิตย์ที่สิบเก้า
ตอนนี้เขาก็โปรโมทใหญ่เลยนะฮะ
ห้าร้อยหก
เขาโปรโมทใหญ่เลย
สิบสามัคคีเวลาเก้านาฬิกาเก้านาทีพระมหาธวัชชัยกัลยาโนปทเก้าเจ้าคณะอำเภอพนมทวนเจ้า
เนี่ยทุกคนเขาก็เช็ดกันใหญ่เลย
คุณฉลองรัตน์คุณ
สนุกแน่นอนทุกคนอุ้ยอยากเห็นพี่แจ็คแล้วเนี่ยผมผมไม่เคยเจอพี่แจ็คเลยนะฮะตัวจริงไม่เคยเจอ เจอเจอเลขไหมครับ <laughs> เผื่อเผื่อได้เลข งวดนี้งวดนี้เลขเขาออกหกหกหกศูนย์ใช่ไหม
หกหนึ่งค่ะ
ฮะ
หกหนึ่ง
หกหนึ่งเหรอ จริงเหรอ
จริง
เอาหกหนึ่งนะ
ใช่เพราะหนูเล่นหกศูนย์
<laughs> ไปเอาเลขมาจากไหนเนี่ย
หนูมาเล่นตามเขาอีกทีนึง
อ๋อเลขต่างเขาอีกทีนึงอ่าโอเค
ไอ้คนเล่นนามมาถูกเพราะคนเล่นดัก
อ๋อโอ้เขาเล่นหนักใช่ไหม เดี๋ยวเจอเจ้าเจ้ามืออั้นแล้วจะหนาว เอาแล้วครับแม่แม่มาแล้วครับ ไหนดูสิ เขาเขาบ่นอะไรกันเนี่ย
ที่ไม่ครึ่งก็ไม่
คุณแม่นั่งไหนเนี่ย
คุณแม่จองข้างหน้าแล้ว
ข้างหน้าโต๊ะไหนครับแถวไหน
หน้าเย็ดจังเจ๊จองในเนี่ยให้น้องเจ้าจองไว้ลูก ฉันล็อกก็ฉันล็อกก่อน
จองตรงไหนเนี่ย
สี่สี่ตรงนี้ค่ะ
เอาตรงนี้นะ
ค่ะ
อยากได้ข้างหน้ามันเต็ม
อยากได้ข้างหน้าแต่มันไม่ทันเขาค่ะ
ยกไปเลยสวัสดีครับยกไปเลย
มานี้มันหายมา
เดี๋ยวคอยดูลูกสาวให้ไปข้างหน้านะ
พี่ถ่ายรูปไว้ก่อนก็ได้
ได้ครับได้ครับ
หน้าที่ของเรา
ไหนอ่ะ
ไม่ต้องท้ายฉันจะไม่เข้า
ไม่ต้องถ่ายใช่ไหม
ถ่ายเออะถ่ายเลยถ่ายเลย
ไม่เข้ากล้อง
เอากล้องถ่ายไปเลยคนได้ไม่ชอบ
แต่มันเข้าไปเต็มๆแล้วเนี่ย
คนช่วยมานี่
ไม่เข้ากล้องแต่เข้าผมเต็มๆไปแล้วเนี่ย เออไม่รอดหรอกนะแมงกะบี้ดักไว้หมดแล้วนะครับ น้องขึ้นร้องกี่โมงสองทุ่มจ้าสองทุ่ม นะฮะ สองทุ่มจ้าทุกคน นะเดี๋ยวให้ดูแผนรอบๆนะ นี่ครับแผนรอบๆนะครับ
ไปแล้วก็นั่นแหละแล้วเป๊กจะจำได้ไหม
แหมสวัสดีครับ
อยู่นี่
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผม
ดูทุกวันเลยเนี่ย
วันนี้มาถึงถิ่น <laughs>
นี่ยังดูขี่มอไซค์มาเร็ว
มาครับก็ผมอยู่ในเมืองเนาะ อ่าผมประจำกิจการอยู่แล้ว
แต่ที่นู้นว่าบักฟ้าวอ่ะ
หา
บักฟ้าวที่ซี่ไหม
ใช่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 
บักฟ้าวแล้วก็ไอ้นี่สำนักส่ง
เออเออ
อืมสำนักส่งไอ้
ใช่ใช่ เดี๋ยวเสร็จจากงานนี้ก็ไปบ่อพลอย เทศกาลเห็ดโคนบ่อพลอย
เออ
<laughs>
ไปไม่มีเฮ็ดโคนเลย
ไม่มีเห็ดโคนเลย อะไรเนี่ย
โอ้มีแต่ไก่ย่าง
อ๋อบ่อพลอยมีแต่ไก่ย่าง
เออเฮ็ดโคนให้หมด
เห็ดโคนไม่มีอีก <laughs>
ไปบ้านก่อนเดี๋ยวมาค่ะ
แมงกะบี้รอวันให้ที่
ได้แล้วไปไหนกันเนี่ย
ไปบ้านแป๊บนึงบ้านตรงนี้เอง
บ้านอยู่ตรงนี้
เอ้าอยู่ใกล้ๆเองเหรอครับ
ใช่ค่ะ
โอ้ดีจังเลยเนี่ย
บ้านอยู่ข้างเลย
เดินมาก็ถึงแล้วเนี่ย มากันแค่สองคนเหรอครับ
ค่ะ
ไม่ชวนใครมาอีก
อ๋อเดี๋ยวมาค่ะเดี๋ยวมากำลังนั่งทานแล้วอยู่
เอาเอามาให้หมดบ้านเลยใช่ไหม
วันนี้ขอเพลงความรักเหมือนยาขมอีกนะเพราะ
ความรักเหมือนยาขมน้องจะร้องใช่ไหม
คืนร้อง เดี๋ยวโทรไปขอได้ไหมขอหน้า
ได้ได้ได้
ให้ต้นข้าวร้องค่ะ
อย่างน้อยก็ไอช่วงอะไรนะช่วงไหนตู้เพลงเหรอ
ใช่
เออนั่นแหละขอช่วงนั้นเลยความรักเหมือนยาขม
อ่าโอเค
ครับผมอ่ะเดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดูนะครับความรักเหมือนยาขม นะฮะ นะนะครับทุกคนนะครับ <laughs> ผมไม่มีไฟ นะครับ ไม่ใช่ไม่หมดเราเราเราไม่สูบยาไง <laughs> เราไม่มีไฟ เออส่วนมากคนคนสูบเขาจะมีไฟ ครับผม นะเดี๋ยวพามาดูทั่วๆครับ ร้อน ร้อนก็ทนนะให้ เอฟ ซี ได้ดูบรรยากาศหน้างานกัน นะครับ นี่ครับทุกคน โฟร์ เอส สร้างสรรค์นะครับ เพลงดีมีคุณภาพ โอ้โห วืบอ่ะนี่ ครับทุกคนนะครับ อ๋อเมื่อวานไม่ได้ไปลพบุรีนะครับมันไกลครับทุกคนเอาเข้าที่เราไปได้จ้ะ นะครับอันนี้คือรำวง โฟร์ เอส นะครับนี่คือเป็นเวทีเขาเนาะ เดี๋ยวคืนนี้สนุกแน่นอนครับน้องต้นข้าวนะครับกับพี่แจ็คธนพลอุ้ย อยากให้ถึงเร็วๆเหลือเกินสองทุ่มเนี่ยเมื่อไหร่จะถึง นะครับเมื่อไหร่จะถึงสองทุ่ม นะครับ ไปให้ทั่วไปให้ทั่วให้ เอฟ ซี ได้เห็นกันทุกทุกหลืบไปเลย นะครับ นี่นะครับทุกคน มาชมน้องต้นข้าวกันเยอะๆนะครับ วันนี้ต้องบอกเลยว่าท้องฟ้าแจ่มใสเวทีใหญ่ครับใหญ่อยู่ใหญ่อยู่ นะครับ นี่ครับ แล้วตรงนี้คือเป็นจุดที่เว้นเก้าอี้นะเนี่ยเนี่ย เป็นจุดที่เว้นเก้าอี้ที่ใหญ่มากนะแต่จริงๆก็ เขาเขาอาจจะให้คนเขามาเต้นข้างหน้าก็ได้ เขาเขาเลยเว้นเก้าอี้ไว้เยอะนะครับ นี่กำลังคึกคืนเลยทุกคน ต้องบอกเลยนะกำลังคึกคืนครับ คึกครื้นมากนะฮะ เห็นไหมแม่แม่เริ่มมากันแล้วนะครับเริ่มมากันแล้วนะครับ ไป โอ้ อ้าวคุณแม่นั่งไหนครับ
ยังห้าที่นั่งไม่ได้เลย
ยังยังยังเหรอใช่ครับ
นี่แมงกะบี้ แมงกะบี้
ครับ <laughs> นั่งไหนแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวจ้ะเดี๋ยวหาสุก
เอาได้เดี๋ยวหาอยู่นะ
อีฟ้าเอาออกง่ายๆอ่ะ
ตรงไหนดี
ที่กลางพี่
ข้างหน้า อ่ะโอเค
เดี๋ยวนะพี่
อ๋อนี่เราเจอคุณแม่แล้วเขาอยู่ตรงนี้ นะครับ แม่ทำอะไรครับ
ฮะโอ้ยไม่มีอะไร
โอ้มันไม่ขาด
จืดดึงอีก
โธ่
อ้าว
มันไม่ขาดนะครับ
จ้าจ้า
เอาจัดไป
โชว์ความเสี่ยงต้นข้าวพรุ่งนี้มา
เออโอ้โหนี่บรรยากาศก่อนหน้าเลยทุกคนนะครับคึกคืนแน่นอน
จ้า
เฮ้ยเต็มแน่ๆดูไว้นะอีตอนเนี้ย นะครับยังไม่มืดนะเดี๋ยวให้มืดเมื่อไหร่จะเต็มแน่ๆ นะครับ นี่เขาก็เซตอยู่นะครับเซตระบบอยู่ นี่ครับทุกคน
วันที่ยี่สิบสองตุลาคม อันนี้ก็อนุโมทนาบุญกับคณะของคุณธีรศักดิ์
อ่า พาชมทั่วๆนะครับพาชมทั่วๆ โอ้ไอ้ตรงนี้คือช่วงท้ายๆแล้วนะ นี่คือช่วงท้ายๆนะทุกคนถ้าเราหันหน้าไปปั๊บ ก็จะประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ นะครับนี่คือประมาณนี้นะ นะครับ <laughs> อ่า
เอ่อสำหรับรถราคานะ ครับหลังจากที่ท่านลงลงของ
นี่ครับคุณแม่เขาซื้อบัตรมาแล้วนะฮะ ปั๊มปั๊ม
เอออันนี้
คนเดียว
คณะกรรมการ
เรียบร้อยเรียบร้อยเชิญเลยครับผมเข้าไปเลย
ให้ขยับ ด้านนอกเลย
อ๋อเอาบัตร
เอาไว้ให้ล้านใบนึง
เอออันนี้ก็คงจะได้ยินเนาะ
อ๋อโอเคนี่นี่บัตรอยู่นี่
ครับเดี๋ยวให้ยืนให้พักอีกสักหน่อยประมาณสิบแปดสิบเก้า
อ่าบัตรอยู่นี่นะครับผม มามามาเลยเข้ามาวัดพังตุนะครับใครไม่มาเสียดายนะฮะ มาดูน้องต้นข้าวตัวจริงเสียงจริงกันเร็ว
น้องต้นข้าวเยอะ
นะครับ โอ้ นะครับทุกคน
ไอ้ปอนออกกล้องนี่เข้าไหล
อ่าหกสิบบาทราคาเดียวทุกคนนะครับหกสิบบาทราคาเดียวแต่ผมมาทำบุญไปร้อยหนึ่งนะครับ สาธุบุญกับที่วัดด้วย นี่คือเราอยู่ท้ายแล้วสุดแล้วนะ เยอะไหมทุกคนเยอะนะ
ตอนนี้เราก็เริ่มจะไปกัน
เก้าอี้กี่ตัวเหรอ เดี๋ยวไปถามเขาก่อน
หรือถ้ามีความประสงค์จะติดตกส่งทุ่มนะอันนี้ก็เป็นเจ้าภาพ ในการถวายทอดกฐินสามัคคีปีหกแปด
จะถามว่าเก้าอี้ทั้งหมดอ่ะกี่ตัวครับเขาถามมา พันห้าพันห้าร้อยนะ
นะครับร่วมกับคุณสองรักคงหรือคุณเรือง
พอไหมเนี่ย ไม่รู้ <laughs> อ่ะทุกคนเก้าอี้ทั้งหมด
และผู้จัดการ
หนึ่งพันห้าร้อยตัว
โอเอ
เก้าอี้ที่ เอฟ ซี เห็นเนี่ยหนึ่งพันห้าร้อยตัว สงสัยอ่ะไม่พอหรอก
ใจและอนุโมทนา
นะฮะมีมียืนแน่ๆ
กัลยาณมิตร
ก็อยู่ตรงนี้ไกลไหมไกลอยู่ครับไกลอยู่ นะฮะไกลอยู่ครับ
หลาย
อ่า ก็ประมาณนี้นะทุกคนเนาะนะครับ
ที่จะน้องเพื่อประโยชน์จตุปัจจัยนะครับน้อมนำเป็น
อืม อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ ฮะ อ๋อครับผม
วันนี้แตกไหมเนี่ย
แตกดิพี่แจ็คมากับน้องต้นข้าวร้องเพลงคนแบกรักเนี่ย
ชอบดิ
โอ้โหวันนี้ผมผมก็ดีใจผมได้เจอพี่แจ็คเนี่ยวันนี้ เออผมก็ไม่เคยเห็น ไม่เคยเห็นหางานแรกงานแรก แล้วก็ไม่เคยเห็น โฟร์ เอส อย่างเงี้ยไงเคยเห็นแต่สอนสุพรรณบ่อย
ตอนนี้
ฮะ
ว่ามันได้คู่รองคู่กันนะ
แล้วโหแล้วเพลงมันทะลุล้านไม่รู้กี่ล้านอ่ะ คนแบกรักมันดังมากอ่ะ
วัดทุกแพงไม่ได้งานไป
<laughs> เอารอดู ไปไปวันนี้เก็บสองงานเออ อ่าบ่อพลอยเห็ดโคนนะฮะเทศกาลเห็ดโคนนะจ๊ะ ทุกคน อ่ะ นี่นะทุกคนครับนี่เป็นงานของพี่แจ็คนะฮะ เออนะครับ ไป นะครับ โอเคนี่คือภาพบรรยากาศที่ เอฟ ซี ได้เห็นกันนะครับ เดี๋ยวยังไงแมงกะบี้ก็จะไลฟ์ให้ เอฟ ซี ได้รับชมกันอย่างแน่นอน นะครับ โอเคนะครับนี่ก็เป็นคลิปหนึ่งที่แมงกะบี้พา เอฟ ซี มาดูหน้างานกันนะครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ